พวกนี้มัน <laughs> กลับนะ FC หลังจากเล่น <laughs> พี่บ่าวชอบมาอะไรนะ เฮ้ย อายอ โน่นหลานมาเล่นน้ำต่อจากเรา โอ้ สนุกสนานกันใหญ่เลย โอ้ ไม่ใช่พรุ่งนี้พากันเป็นหวัดเลย <laughs> พรุ่งนี้เอ้ยเป็นหวัดแล้วได้ ล่าสุดใน FC เราก็เดินทางกลับพร้อมกับปลาที่ มันเสียชีวิตแล้ว เรามัวแต่เล่นน้ำใน FC ไม่รู้กลับไปจะโดนด่าเปล่า <laughs> ไอ้ยอเลี้ยวหักศอกโอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องล้อเทพพับ ตรงไหนมีหลุมกัปตันจะตกอายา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 ริมถนน โอ้ โอ้โหมีเอาลำไยมากินด้วย FC แจ๋วเลย แต่ละคนก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าแบตหมด มีผมคนเดียวนะ FC ที่ยังถ่ายอยู่ ตอนนี้นะ FC เราก็ เดินทาง กลับบ้านนะพี่น้อง โอ้ตกหลุมดีเนาะ ดูนะรอดูตอนที่กลับไปถึงแม่บ้านจะด่าหรือเปล่าเนี่ยสิ ผมก็จะบอกกัปตันเป็นคนหัวโจก ใช่ ว่าตอนแรกผมผ่านแล้วกัปตันเล่นน้ำไหมวะ ผมก็เลยจะเป็นต้องเล่นนะขัดไม่ได้เนี่ยสิ เดี๋ยวรอดูนะจะถึงบ้านแล้วเนี่ยสิ ใช่ รอทำกับข้าวรอแล้วรออีกรอดูนะ FC ว่าจะโดนด่าหรือเปล่า เด็กๆพวกนี้มันเล่นน้ำจน ค่ำมืด มีใครมาหา เยอะเลยเยอะเลยอ๋อพอดีว่าจับปลา เห็นไหมพูดเหมือนกันแสดงว่าใช่เลย <laughs> ไม่ได้นัดกันด้วย ได้สิ งมเอาหวานแห หวานแห ใช่ หวานแห
มาเดินกินข้าวว่าเลย
กินอะไรคะ
กินข้าวเปล่าแล้ว
ไอ้ย่าอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
นี่ FC
จำจับเลยนะครับ
โอ้นี่เสื้อผ้าเด็กเนาะ
ได้ชุดสีชมพูน่ะใส่
โอ้มาเอาเสื้อนะ FC
สวย
นี่นะชาวบ้านเพิ่นก็มาเอาเสื้อ พอดีว่าพากันไปมุดเอาปลา
ขนาดไปมุดได้แค่นั้นนะ
โอ้ยมันเอายาก ใช่
ปลามันเยอะจังเลย
ฮะ
ทำไมวันนั้นมันเยอะจังเลยวันนั้นอ่ะ
มันฟุกวันนั้น วันนี้มันดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งมปลางมปลา โอเคนะ FC ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
พี่เดี๋ยวอดใจเดี๋ยวเอาเมียห้ามเลย